ดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้นะครับ กับพวกกับช่อง PJ The Boy ช่องเดิมนะครับทุกคน วันนี้นะครับ เราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า map Grow a Garden เองยูฮู เสียงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ก็มีเสียงเพลงที่ผมเปิดไว้นั่นแหละครับทุกคน โอเคครับอันนี้อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับที่ผมได้เล่น Grow a Garden หลังจากไม่ได้ลงคลิปมาสองอาทิตย์นะครับ ซึ่งสองอาทิตย์แล้วเล่นแบบเบลอ Evolution ตอนนี้ผมพัฒนาไกลแล้วแต่ว่า รู้สึกว่ามันมันมันน่าเบื่อไปนะครับเพราะฉะนั้น จะมาเล่นแบบดังๆนะครับ แล้วใครอยากให้ผมกลับไปเล่น Blox Fruits บ้างครับ ตอนตอนนี้ผมมีพัดตื่นด้วย นี่ครับสวนของผมนั่นเอง ผมใช้สูตรก็คือเอาแกน master กับ master sprinkle ไว้หลังสวนนะครับ หมดแล้วตอนเนี้ย ใช้สามสี่วันอะ ผมทำตั้งแต่มันลืนที่แล้วแล้ว สวนโคตรใหญ่นะทุกคน ใหญ่ไม่เข้าทุกคน ใหญ่ไม่เข้าทุกคนหรอก ฮะ เดี๋ยวก่อน Master Sprinkle ยังอยู่ ตอนนี้ผมรู้สึกเครียดกับแบบ Grow a Garden นะ เพราะแม่งนี้ผมเก็บเยอะเกิน ซึ่งผมก็นั่นแหละ เกิดภาวะที่ ที่เรียกคำว่าการขี้เกียจนะครับ แต่ผมก็เก็บไปเลย ผมก็เก็บไปนะ มันไม่ใช่การเสียหายเลย เพราะไงผมก็ได้ผลใหญ่ๆทุกตลอด ไม่อยากจะโม้นะทุกคน ยักษ์มีอ่ะ โอเคครับ ผมจะ เก็บเรื่อยๆเลย ซึ่งอย่างแรกไปเคลียร์ Burning Bug ก่อนเลย ถอย Burning Bug แล้วค่อยไปประมูลราคาทีหลังนะครับ เก็บเป็นต้นไปก่อน ไปเก็บไปเก็บต้นโกโก้นะครับ คาเกานั่นเอง ช่วงนี้อ่า ไอ้ผลเนี้ย Beanstalk นะครับ ขายบ่อยนะเวลาอีเวนต์ ขายแทบทุกตัวเลย ช่วงนี้ pepper กับ mushroom ไม่ค่อยขายนะครับ แต่คราวก่อนผมก็ไปสอยมาจนได้ pepper แล้วประเด็นคือ pepper ขายสี่ Robux นะครับ แต่ผมซื้อไม่ทันเอง เพราะตอนนี้ผมมี Robux หก Robux ซึ่งมันก็ไม่คุ้มหรอกสี่ Robux อะ เครียดผลล้านเดียวนะครับ รอกิจกรรมซื้อเองก็ได้ แล้วนี่ทำอย่างผมก็ได้ ผมได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ เพื่อนผมให้ โอเค ช่วงนี้ผมอาจจะมี seed เยอะหน่อยนะทุกคน ผมอาจจะมี seed เยอะไม่เท่าทุกคน แต่ว่าผมรู้สึกว่า ตั้งแต่เล่นมาผมมีเยอะ ประมาณเนี้ย ตอนนี้ผมมีอ่า สิบเจ็ด billion นะครับ โอเคครับ ทุกอย่างขายได้ห้าร้อยล้าน มาเริ่มเก็บ Burning Bug กันเลย Burning Bug ยังไม่ติดอะไรสักอย่างเลย ประมูลราคาแต่ละต้นกัน มาดูนะครับ สี่สิบสามกิโล โอเคครับ กาก ให้เขาไปเลย ให้เก้าแสนบาทเอง ใจดีนะใจดี มูลราคาก่อน ถ้ากากผมก็ให้เขาอะ โอเค โชคดีน้อง โชคดีหนู แล้วมันทำยังไงได้อะ สี่สิบกิโลอะขายไปเลย เท่าไหร่ ไปฮะ ให้ไปเลย โหเต่า ดูราคาก่อน นี่กาก ให้เขาไปเลย โอเคเขาไม่เอา บิด นะครับลองขายดู ผมไม่ดูแล้วราคา โอ้โห สองล้านเลย ผมมีจังเบิลนะครับ ซึ่งตัวบ้าอะไร โอ้มันไปมีหลายตัว มันเริ่มเก็บสวนต่อเลย ผมให้เขาแล้วนะครับเขา เขาไปเลยไม่ได้ใช้งาน ล้านกว่าผมไม่เพียงพอหรอก โหได้แล้วคุณก็อวดใหญ่เลย ยังไม่ต้องบอกเลยว่าบ้านผมฝนตกโคตรหนักเลยช่วงนี้อากาศโคตรแปรปรวนเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะผมอยากรู้อากาศ อยากรู้อารมณ์ของอากาศ มาดูว่ามีบ้าบอแล้วขอแจกอะไรขายบ้าง ก็มีแต่ไม่มีอะไรขายนะครับมีแต่ผลกระตากระไตกระจอกกระจอกอ้าวทำไมของผมมันใช้ปูนั่นน่ะ ปูผมไปเอาจากใครมานั่นน่ะ บอกว่ามันจะมาขโมยผมอะ ถ้ามาขโมยอย่าอย่าเลยนะไอ้หนู ถ้าคุณจะขโมยคุณคุณคุณขโมยคุ้มๆหน่อย คุณจะมาขโมยข้าวโพดผมใช่ไหม เก็บไปเลย นี่นะครับผมก็อาจจะ ผมอาจจะไม่ได้ปลูกอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าผมรู้สึก มันโหดเกินผมมีเยอะเกินที่แบบ หมื่นล้านนะ โคตรน้อยอะ เมื่อก่อนยี่สิบล้านถือว่าโคตรเวอร์นะ ตอนนี้ก็น่าเบื่อเหมือนเดิมไปดู ไปดูร้านขาย gear shop แล้วก็ไข่เนี่ย ผมไม่ค่อยสนใจการผสมอาหารเท่าไหร่เพราะ ผมงงฮะ มันทำอะไรได้ นี่ก็คือที่ทั้งหมดที่ผมมีนั่นเองคือก็ กากกว่าทุกคน มีน้อยๆอย่างนี้ทุกคน ดูร้านนี้เนี่ยสำคัญเลยนะ แล้วก็ดูไปต้องการที่ ที่ทำให้สวนเราสวยขึ้นนะ แล้วนี่มันคราฟหนังได้วะนั่นน่ะ มันคราฟอะไรได้วะนั่น คุณจะต้องการ อันนี้คือเงินนะ mango cactus bamboo cactus มี seed บ้าบออะไรวะเนี่ย ช่างมันนะไม่สนใจครับ โอ้โหร้านนี้ก็ มีแอปเปิลจิงเบลขายเรื่อย โอเคครับ ผลของที่ดีที่สุดก็คือ common summer egg นี่ เฮ้ยลองซื้อไหมมีโอกาสได้ปูนะ ผมเป็นคนชอบเสี่ยงนะ เสี่ยงโคตรไปเรื่อยอะ เมื่อกี้ถือว่าผมให้เต่าเขาแล้วนะแต่เขาไม่เอานะ นี่ครับแต่ละอย่างผมมาซีเดเทอร์ โคตรบ้าแบบเนี้ย สัตว์อยู่ในน้ำอ่ะ ซื้อมาก่อนก็ได้ จะเห็นว่าเวลาฟักมันไม่นาน ลองซื้อมาจับจ่ายใช้สอย วางไว้จุดไหนดี จุดที่อบอุ่นเหมือนบ้านเหมือน ยี่สิบนาทีเอง แต่ที่ผมสั้นนะ เพราะแบบนี้มันน่าเบื่อนั่นเอง มันอาจจะดูสนุกนะครับเวลาอีเวนต์แต่ว่า ที่หลังมาคือ ผมผมเก็บสวนหมดแล้วไง เพราะฉะนั้นผมจะหาที่ปลูกพริกพริกนะครับเอาของไปขายผมผม รู้สึกมึนงง ขายแต่ละอย่างโอ้โหได้ทียี่สิบล้านบวกทุกคน แทนที่จะเอาไปให้พวกเขา เอาคาเขาปลูกไว้ไหน คาเขาปลูกไว้นี่ก็เรียน และพริก มี ember lily สอง seed ผม โอ้โห burning bud สิบ seed ขอไม่เอาก็เรียน ถ้ามัน trade seed ได้ผมจะให้ผู้เล่นใหม่ผมจะแจกนะ แล้วไอ้ pepper seed เนี่ย กว่าจะหาเจอมันโคตรนาน ปลูกไว้ไหนดี ตรงนี้เขาเรียกอบอุ่น แต่ผมไม่ค่อยสวยนะผมว่า จะพาเราสวนก็เรียนตรงนี้ก็ หนึ่งไร่มีสามผลนะครับ ผลเริ่มต้นนี่ basic basic ตรงนี้ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะ seed seed รีช็อป คุณอาจจะเห็นคร่าวๆไปเลยนะ โอเค ยิ่งดีๆหาย เอาตรงนี้เป็นสวนสตรอเบอรี่กับ sugar apple เองแล้วก็ต้นฟุตบอลอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นสวน ember lily นะครับจะปลูกพวก ของไปเรื่อยนะครับตรงนี้ ต้นกรวย ต้นกรวยแล้วก็มะม่วง mango เองตรงนี้ปลูก ผมก็เปิดเป็นที่นั่ง ที่ย่อมฟังวิทยุแบบโคตรบ้าผมไม่ได้ยินเลย แล้วก็มีที่นั่งอีก อันหนึ่งนะครับแล้วก็ใต้นี้เป็นจุดวางไข่ของผมเอง เป็นต้นมะพร้าวมีกี่ต้นนะครับตอนแรกมีมันห้าต้น ได้จากการเก็บเกี่ยว harvest นะครับตรงนี้เป็น Ender Strawberry นะครับ ผมทุกคนอาจจะเห็นคร่าวๆแล้วก็จะมี pepper rainbow นะครับ นั่นเอง ไม่มีอะไรดี นี่ครับ bamboo ขาย ซึ่งผมก็ต้องการที่จะปลูก bamboo อยู่แหละ แต่ก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องดูพื้นที่ก่อนนะ เพราะฉะนั้นปลูกตรงนี้ก็ได้ ดูเหมือนพื้นที่จะเยอะดี พื้นที่จะเยอะดี มีห้าสิบกว่าซีดเลย ผมจะให้ปลูกโดยธรรมชาตินะครับ ผมไม่อยากเสี่ยงตัง โอ้โห อันนี้เสาไฟด้วยนะครับ ทุกคน ส่วนนี้แอบแปลกนะ หรือว่าเขาจะทำเป็นจูราสสิกพาร์คนั่นน่ะ ผมไปซื้อมาก็ได้ ผมลงทุนนะ ถึงมันจะกากแค่ไหนนะ ผมแค่อยากเห็นมันติด ติดนั่นนี่ โอ้โห ขายตรงนี้คงไม่ต้องขายก็ได้มั้ง หนึ่งอันฉีดได้แค่ ฉีดได้แค่สิบรอบเอง นี่ไง เราฉีดได้ยี่สิบหก ซึ่งก็ตีไปว่ายี่สิบรอบ หมดแล้ว คนอื่นเขาสูงกว่านี้ ผมเตียนเดียวไม่เป็นไรหรอก อย่าไปคงอย่าไปเครียด ผมก็ยังต้องรอคอยผลจากกากเช่นเคย อันนี้ก็จะเป็นที่วาร์ปนะครับ ผมลงทุนไง วาร์ปให้คนดูเลย ใช้มันหมดหมดไปเลย ไม่มีประโยชน์นะ เพราะบางที บางทีเราก็ได้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้ Grow a Garden มันอัปเดตสูงเกินไป ดูสัตว์เลี้ยงเขาโคตรลงทุนเนี่ยทุกคน เฮ้ย Grow a Garden อย่างสุดอะ เห็นแบบนี้ยังมาเล่นแบบปลอมสักหน่อยแล้ว จะได้ จะได้ทำความกระหายให้มันออกไปจากตัวนะครับทุกคน นี่คือบ้าบอเลยนะผมก็ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะซื้อมาเพื่อ มีสัตว์แค่นี้นะครับ นี่ผมจะเผยให้ดูเลย มีแค่นี้แหละ แล้วก็มีจังบอท มีสต็อกสาม ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะวางแผนบ้าบออะไรเนี่ย คลิปนี้ผม ผมก็มาว่างๆนะครับทุกคน กับแมปที่ชื่อว่า Grow a Garden นะครับ นี่นะครับ ก็จะอะไรประมาณนี้กับส่วนผมนะครับ แล้วก็อะไร อะไรดีขายก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ แล้วก็ลืมกดติดตามด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ